ซาชิออกกำลังกายหนึ่ง สอง ไม่ได้ออกมาหลายวันแล้ว ตั้งแต่วันที่เมจิมาน่ะ สาม สามมาลูก สี่ ห้า เนี่ยพ่อถ่ายเป็นวิดีโอเอาไว้หก แล้วก็เวลาไปหาหมอก็เปิดให้หมอเขาดู หมอเขาก็ไม่ว่าอะไร เจ็ด แปด แปดแล้วลูก เก้า สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่า สิบสี่ โอ้ รอบสุดท้ายแล้ว โอ้โห ซาชิวิ่งเร็วจังเลย สิบห้า โอ้โห จรวด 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 โอ้ แถมเลย แถมเลย เก่งมากเลยนะ ซาชิ วันนี้วิ่งเก่งมากเลย